อยากสำเร็จขนาดใหญ่คุณต้องรู้ความลับ ทุกคนขารู้ไหมคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จขนาดใหญ่ เขามีเคล็ดลับหนึ่งนะคะของความเป็นผู้นำที่จะนำพาองค์กรของเขาไปสู่ความสำเร็จขนาดใหญ่ มีอะไรบ้างวันนี้มี 6 ข้อนะคะ เราไปกันค่ะข้อที่1นะคะในฐานะที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เราเป็นผู้นำนะคะ เราต้องเป็นคนกล้าค่ะ ถ้าเราไม่กล้าก็จะไม่มีผู้คนที่จะเดินตามเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกล้าค่ะ แม้ว่าเราจะมีความกลัวอยู่เชื่อเถอะค่ะ อะไรที่เรากลัวเราไม่กล้า แค่เราเข้าไปเรียนรู้ให้เยอะ แล้วก็ลงมือทำทั้งที่กลัวนะคะ คุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย แล้วถ้าคุณกล้าที่จะลงมือทำทีมงานของคุณก็มองเห็นว่าผู้นำของเรายังลงมือทำตัวเขาเป็นลูกทีมเขาก็ต้องตามคุณด้วยเช่นกันค่ะ 2คนที่เป็นผู้นำในธุรกิจใหญ่ ๆนะคะ เขาจะต้องเข้าสังคมนะคะ รู้จักการเข้าสังคม รู้จักการวางตัวในสังคมนะคะ ไม่ว่าจะการอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ การวางตัวให้น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็การแต่งกายให้สุภาพให้เหมาะสมกับกาลเทศะอันนี้เป็นคุณสมบัติของผู้นำนะคะ เพราะว่าการที่คุณออกสังคมนะคะ มันจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวคุณเองและทีมงานของคุณด้วยค่ะ 3การสื่อสารและการถ่ายทอดให้เป็นนี้มีความสำคัญมากนะคะ ถ้าหากเราสื่อสาร ไม่เป็นนะคะ ทีมงานของเราลงมือทำไป สิ่งที่เราสื่อสารไปมันอาจจะเป็นผลเสียกับธุรกิจของคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะสื่อสารให้อะไรให้กับองค์กรของคุณให้ทีมงานของคุณนั้น จึงเป็นสิ่งจำเป็น เพราะฉะนั้นคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนแล้วค่อยสื่อสารนะคะ 4นะคะ เราต้องรู้จักรับฟังนะคะ แล้วก็ ฟังความคิดเห็นของทีมงานเราด้วยนะคะ อันนี้เป็นการสร้างสารสัมพันธ์ที่ดีให้กับ ตัวเรากับทีมงานของเราเลยค่ะ การที่เขากล้าไว้ใจเรานะคะกล้า ที่จะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับเราเพราะเขาเชื่อใจตัวเรานะคะ แล้วบางครั้งเขาอาจจะพูดเรื่องครอบครัวบ้างปัญหาครอบครัวปัญหาการเงินหรือปัญหาการทำงานของเขานะคะ ที่เขาประสบอยู่มาให้เราฟังนะคะ สิ่งแรกเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ รับฟังปัญหาให้จบอย่าเพิ่งแซงนะคะ อย่าเพิ่งสวนกับคำพูดในขณะที่ทีมงานของเรายังคุยไม่จบนะคะ แล้วที่สำคัญนั่นคือเมื่อรับฟังปัญหาของทีมงานมาแน่นอนนะคะ คุณไม่ได้รับฟังคนเดียวคุณต้องรับฟังทีมงานมีหลายๆคนเลย เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเอาขยะเหล่านั้นที่คุณรับเข้ามานั้นปล่อยออกไปเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ไม่งั้นคุณจะเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นจงเป็น ผู้รับสารที่เป็นถังขยะ แต่มีเครื่องกรองน้ำอยู่ด้วยนะคะ เพื่อกรองขยะที่เน่าเสียหรือไม่ดีนั้นออกไป แล้วคุณก็จะมีความสุขและรับได้ทุกข้อความคิดเห็นหรือคำปรึกษาจากทีมงานของคุณได้ตลอดค่ะ นี่คือข้อที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ ข้อที่ 5 สำคัญมากนะคะ คือความรับผิดชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบถูกหรือความรับผิดชอบหมดผิดนะคะ เราก็ต้องเป็นผู้นำนะคะ เราต้องออกมายอมรับผิดและยอมรับชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆนะคะ เพราะว่าทุกธุรกิจมันมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ในระหว่างการทำธุรกิจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าที่ถูกต้องก็เราต้องเป็นผู้นำต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทีมงานของเราด้วย ข้อนี้ต่อเนื่องจากข้อที่ 5 นั่นก็คือ เมื่อเราเจอปัญหาเราทำยังไงคะ เราก็ต้องมองว่าปัญหานั้นมันเกิดจากอะไรนะคะ โดยการเข้าใจนะคะ เข้าใจคิดและไตร่ตรองนะคะ แล้วก็มองปัญหาเป็นเรื่องธรรมดา มีปัญหาเข้ามาเราก็แค่แก้ปัญหา แก้ปัญหาแล้วเราก็ไปต่อ ทุกๆธุรกิจนะคะ ปัญหามันจะเข้ามาตลอดเวลานะคะ ความสำเร็จนั้นมันคู่กับปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นมีปัญหาแก้ปัญหาแล้วไปต่อ มีปัญหาแก้ปัญหาแล้วไปต่อ เป็นยังไงบ้างคะ อยากสำเร็จใหญ่คุณต้องมีคุณสมบัติ 6 ข้อนี้นะคะ ถ้าหากคุณต้องการจริงๆ เอานำไปใช้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดหัวใจกดคอมเมนต์และกดแชร์ให้หยุ่งด้วยนะคะ เจอกันคลิป